โครงการเศษกิ่งไม้สร้างเศรษฐกิจชุมชน Scrap Woods for Wealth มีวัตถุประสงค์ในการแก้ไขปัญหาจากการดำเนินกิจการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ด้วยภารกิจที่จำเป็นจะต้องทำให้ระบบจำหน่ายไฟฟ้ามีความต่อเนื่องในการจ่ายกระแสไฟฟ้า มีความมั่นคง และมีคุณภาพทางไฟฟ้าที่ดีต่อประชาชน จากภารกิจข้างต้น สาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาในการจ่ายไฟฟ้าไม่ต่อเนื่อง เป็นลำดับต้นๆ มาจากต้นไม้ที่ปลูกขึ้นใกล้แนวระบบจำหน่ายของ พี อี เอ การลิดรานกิ่งไม้ใกล้ระบบจำหน่าย จึงเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการ โดยปริมาณไม้ที่ตัดทั่วประเทศมีประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ตันต่อปี เพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง และมีคุณภาพในการจ่ายกระแสไฟฟ้าสู่ประชาชน จากการลิดรานกิ่งไม้ใกล้แนวระบบจำหน่าย ทำให้เกิดการจัดแนวทางการบริหารจัดการเศษกิ่งไม้ การนำเศษกิ่งไม้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และร่วมกับชุมชน พัฒนาแนวคิดและแนวทางแก้ปัญหาเพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆ โดยนำเศษกิ่งไม้ใบไม้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ชุมชนบ้านถ้ำกระต่ายทอง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ชุมชนที่กำลังเติบโตอย่างเข้มแข็ง จากการรวมกลุ่มกันทำวิสาหกิจชุมชน ในการแปรรูปท่อนไม้เป็นผลิตภัณฑ์จากไม้ เช่น เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือน เพื่อจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของชุมชนถ้ำกระต่ายทอง โดยวางขายในร้านค้าชุมชน สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านผู้ประกอบอาชีพแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ และได้พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของลูกค้า และคิดประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆจำหน่าย เพิ่มรายได้ให้กับผู้ผลิตเป็นจำนวนมาก มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในนามผลิตภัณฑ์ไม้จากบ้านถ้ำกระต่ายทอง สู่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน
ก็ตั้งแต่ไฟฟ้าเข้ามาที่ฉันก็ได้ทำงานตัวนี้แล้วก็รายได้ดีขึ้นพอจุนเจือครอบครัวดิฉันขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมากเลยขอบคุณค่ะ
เช่นเดียวกับชาวบ้านโป่งแค ตำบลวังประจบ อำเภอเมืองจังหวัดตาก ชุมชนเล็กๆ ที่มีวิถีชีวิตของชุมชนดั้งเดิม คือการประกอบอาชีพเผาถ่าน เพื่อจำหน่ายให้กับชุมชนต่างๆ ในพื้นที่ข้างเคียงมามากกว่า ยี่สิบ ปี ถ่านไม้ถือเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีที่เหมาะสำหรับการนำมาก่อไฟประกอบอาหารประเภทปิ้งย่าง และอื่นๆอีกมากมาย เป็นสิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่จำเป็นต้องใช้ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ทำอาหารประเภทปิ้งย่างขายเพราะฉะนั้นจึงถือว่าถ่านไม้เป็นอีกหนึ่งสินค้าทำเงินให้กับชุมชนนี้ เศษกิ่งไม้ที่ได้จากการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ช่วยให้ผู้ประกอบอาชีพเผาถ่านมีวัตถุดิบเพิ่มมากขึ้น และโครงการยังได้ให้แนวทางการพัฒนาในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ด้วยการบดอัดขึ้นรูปถ่านใหม่ เป็นถ่านเชื้อเพลิงคุณภาพสูง ปลอดภัยต่อสุขภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีคุณสมบัติที่เผาไหม้ได้นานกว่า สอง ชั่วโมง ให้ความร้อนสม่ำเสมอ ปลอดควัน และมีเถ้าน้อย
ครับก็ทางการไฟฟ้าได้นำเครื่องมือในการทำถ่านอัดแท่งนะครับเข้ามาในชุมชนของเราเดิมนี่เราก็เป็นมีอาชีพเสริมในการเผาถ่านกันอยู่แล้วเราก็สามารถนำถ่านที่ ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้คือเศษถ่านกากถ่านที่เหลือเนี่ยก้นเตาเนี่ยเราก็นำมากลับมาอัดแท่งขึ้นนะเพิ่มมูลค่าได้
และที่นี่โรงเรียนแม่ออนวิทยาลัย อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมตอบรับโครงการเพื่อการแปรรูปเศษกิ่งไม้ จากการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สู่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน โดยการนำเศษใบไม้ กิ่งไม้จากการลิดราน ในระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มาทำให้เกิดประโยชน์ โดยนำไปรองพื้นสำหรับการเลี้ยงปศุสัตว์และนำเศษใบไม้กิ่งไม้ที่ได้ไปผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์สำหรับใส่พืชผักและแปลงเกษตรทั่วไป สร้างรายได้ให้กับนักเรียน เยาวชนของโรงเรียน สู่การกำจัดเศษไม้อย่างถูกวิธี ยั่งยืน เป็นประโยชน์ และไม่ก่อให้เกิดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อม รวมถึงร่วมกันส่งเสริมให้ชุมชนนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปใช้ ในการกำจัดเศษกิ่งไม้ใบไม้ อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดปัญหาขยะ และลดการเผา ลดภาวะโลกร้อน และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย
สิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือ เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกิดจากโครงการนี้นะครับเริ่มตั้งแต่กระบวนการนำเศษกิ่งไม้ใบไม้มาทำปุ๋ยหมัก และการนำปุ๋ยหมักไปใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชนอกจากนี้ก็ยังสามารถถ่ายทอดความรู้ไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองรวมทั้งชุมชนเป็นการลดการเผานะครับลดมลภาวะซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของโลกเราในวันนี้ครับ
ผลิตภัณฑ์จากไม้ เครื่องใช้ในครัวเรือน ถ่านอัดแท่ง และปุ๋ย เป็นผลจากการเพิ่มมูลค่าเศษวัสดุเหลือทิ้ง ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ประโยชน์ได้ และส่งเสริมสร้างอาชีพให้กับชุมชน จากเศษกิ่งไม้ที่ได้ จากการลิดรานกิ่งไม้ในแนวระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อมุ่งมั่น ดำเนินงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับภารกิจหลักอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม พัฒนาสังคม และชุมชนอย่างยั่งยืน Brightness for Life Quality ไฟฟ้าสว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค